ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
คนแรกเลยนะครับที่ผมเป็นห่วงนั่นก็คือสันครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำบิสกิตเขาเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่เข้าเครื่องบดเขาบดนานจนแป้งเนี่ยเนียนผสมเข้าด้วยกัน จุดนี้น่ะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บิสกิตออกมา อาจจะไม่นุ่มฟู และก็แฉะข้างในก็ได้ครับ
อาจจะแฉะ
อีกคนหนึ่งที่ห่วงก็คือเตอร์ค่ะ เวลาทำบิสกิตเนี่ยเราเตรียมครีมเย็นไว้ให้ เตอร์เขาคิดว่ามันเย็นเกินไป
อ้าว
เขาก็เลยเอาขึ้นไปตั้งไฟ สิ่งที่ห่วงก็คือว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงเกินไป แป้งก็จะแฉะเละไม่ขึ้นฟูค่ะ
ไม่รู้มันได้ปะวะ
ส่วนอีกคนที่น่าเป็นห่วงนะครับแนทครับแนทเนี่ยเขาปั้นบิสกิตบางเกินไป เขาก็เลยทิ้งแล้วทำใหม่ นั่นก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขาเสียเวลานะครับ การทำสเต็กเนี่ยเขาเป็นคนที่เริ่มต้นจี่เนื้อแล้วก็เอาเข้าเตาอบเนี่ยช้าที่สุดเลยครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ
ความสุกระดับ medium rare ต้องเป็น 52 เนื้อเอาออกมาเช็คก็ไม่ขึ้นสักทีประมาณ 25 อยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยเอาออกมา sear พอ sear แล้วอุณหภูมิก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี ก็เลยเอาเข้าเตา
นายครับ ตอนนี้เนื้อของคุณเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 25 ค่ะเชฟ
แล้วมันต้องเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
52 ค่ะเชฟ
ตอนนี้คุณเหลือไม่ถึง 5 นาทีนะครับ
เดี๋ยวเข้าเตาอบแล้วก็เร่งไฟค่ะ
แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ
ได้ค่ะเชฟ ปรับไป 250 ตอนที่ยังมีเวลาเหลือประมาณ 5 นาทีอะค่ะ คิดว่ามันน่าจะได้
30 วินาทีสุดท้าย ตรวจความเรียบร้อยของจานค่ะ
30 วิสุดท้ายนะครับ ผมมั่นใจว่าองค์ประกอบผมเนี่ยครบตามที่เขาต้องการ แต่จะดีตามที่เขาต้องการหรือเปล่า ยังไม่รู้
เรารู้สึกว่าไม่อยากแข่งกับใคร แล้วพอต้องมาแข่งก็รู้สึกว่าต้องทำให้ดีที่สุด
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายกมือ
คุณทั้ง 3 คนเป็นผู้ที่ทำผลงานในวันนี้ออกมาได้พลาดกว่าคนอื่นเขา
เครียดแทนเลย เครียดแทนน้องเลยค่ะ
แต่คนที่พลาดที่สุดก็คือแนทค่ะ
พี่เขาไม่ได้แพ้ผมแล้วผมก็ไม่ได้ชนะพี่เขา เพียงแค่วันนี้มันไม่ใช่วันของพี่เขาเท่านั้นเอง
ถึงแม้ว่าจะรอดไปก็ตาม แต่ว่าใน MasterChef ไม่ควรที่จะมีอะไรผิดพลาดแม้แต่วินาทีเดียวอะ
แนทคะ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะพลาดโอกาสในการเป็น MasterChef คนต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ก้าวเดินตามความฝันของคุณแล้ว ก้าวเดินต่อไปนะคะ สักวันหนึ่งความฝันของคุณต้องเป็นจริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าทีมแล้วเราทำให้เพื่อนต้องมาอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้ เราออกแล้วเราวันนี้พลาดจริงๆด้วยก็โอเครับได้ หนูอยากเป็นเชฟคนหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยคนนี้มันทำอาหารอร่อย เสียดายแต่ว่าเราย้อนเวลาไม่ได้ค่ะ
Haley Konya, H group.